นอนกอดลูกหมาสองตัวค่ะทุกคน <laughs> ลูกหมาแพนด้ากับลูกหมาพาเพลิน พาเพลินมันตื่นนานแล้วนะคะ ตื่นพร้อมปลาละ แต่ว่ามันไม่ยอมลงไป ลุกมาหาแม่ก่อนดิ เร็ว ลุกมาแม่อยากให้ขนมเร็ว แล้วแม่แจกขนม มา เร็วๆ ลุกมา อึ๊บ เอาเป้าเนี่ย มาหยิบนมให้แม่ก่อน เออ มาลุกมา มา อันไหนหนมอยู่ตรงไหน หนมอยู่อยู่ไหนคะ เปลี่ยนทิศใหม่แล้วค่ะ อ่ะหยิบมา อ่า หยิบมาค่ะ หยิบมา แม่จัดห้องใหม่ละ อ่ะ หนมมาค่ะ เออ มา แป๊บหนึ่ง เอาไปเดินวนทำไมล่ะ เออ เอาหนมมาให้แม่ เออ อ่ะนั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง ปีนโซฟาแม่ไม่ได้แล้ว อ่ะแจกหนมก่อนแล้วเดี๋ยวห้าโมงค่อยไปกินข้าว ข้างล่างมันร้อน อีกครึ่งชั่วโมงนะ อีกครึ่งชั่วโมงนะ พอแม่ชิ้นเดียวอ่ะ อ่ะไม่พอสวัสดีค่ะอีกทีหนึ่ง อ่ะสวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะ เออ เดี๋ยวใจเย็นๆ อ่ะ อึ๊บ เออ ค่อยๆ อ่ะ แล้วก็ไปรอตรงนู้น เดี๋ยวเรียกลงนะ ขอครึ่งชั่วโมงนะ นะ โอเค <laughs> ไม่ต้องมามุด ไม่ต้องมามุดใต้โต๊ะ ไม่ต้องมามุดใต้โต๊ะ เออ ไปรอตรงนู้น เก้ เนียนไปนะ เนียนเนียนไปกับพี่ห่านนะ แยกไม่ออกอะไรไหนหมาไหนห่านน่ะ ฮะ ไหนวะ ไหนหมาไหนห่านวะ เดี๋ยวอีกสิบนาที ใกล้ละ ใกล้ละ อีกสิบนาทีลูก ไม่อยากให้ลงไปเร็วมันร้อน ตา เอาตุ๊กตาตัวไหนลง อ่าไป เดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อน โอ้ย เดินวนกัน เอามา ไป ไป เห็นไหมหูแดดเปรี้ยงเลยเห็นไหมคะ ห้าโมงเป๊ะ แล้วก็เลยไม่อยากให้นางลง ไป ช้าๆพาเพลิน อ่ะไป ไปฉี่เลยนะ เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวเลยนะ อ่ะไป ไป หมุน อืม ตอนเย็นไม่ต้องใส่วิตามิน ใส่แต่ตอนเช้า อ่า กิน พี่ชอมากินข้าวแต่เช้า เมื่อกี้ให้พาเพลินกินให้อิ่มก่อน แล้วค่อยให้เกอร์เข้ามา รอพี่เขากินก่อนนะ แล้วอย่าพาเพลินถอดเสื้อ เออเนี่ยเพิ่งรู้ว่าการแบบเจ็ดโมงยังไม่แปดโมงเนี่ย มันจะมีความลมเย็นนะคะ แต่เดี๋ยวสักพักแหละ น่าจะเป็นลมร้อนละ เพราะแดดเริ่มมาละ อืมอืมอืม ข้าวพี่เขาทำตกก็ไม่ต้องแสลน เกอร์กินไป พอไหมถ้วยหนึ่งไม่พอเดี๋ยวเสิร์ฟให้อีก เนี่ยเห็นไหมจะหมดแล้วกี้ให้ไปหนึ่งถ้วย พาเพลินรอก่อนรอก่อนอันนี้แม่โออัญเชิญนี่ลงมาจากข้างบนค่ะ พญาไร้ใบ อ่ะอิ่มแล้วเหรอกินไม่หมดเห็นไหมถ้วยหนึ่งมันก็ยังกินไม่หมดเลย อ่ะพ่อหรือเปล่าเราอ่ะ พ่อเกอร์หรือเปล่ากินน้ำละ ลูกบ้านนี้โคตรเรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาเพลินขึ้นไปข้างบนกับแม่ ให้พี่เกอร์กลับบ้าน เออ กินอิ่มแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมวันนี้เราก็ไม่มีเพราะเกอร์มันไม่ได้ดีดดิ้นอะไรเหมือนเหมือนเหมือนกับชิคเก้นนะเราก็จะเป็นอะไรที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะคลิปวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะดมกันไป เนี่ย ก็กินน้ำเสร็จยัง อ่ะ เออเห็นไหมไอ้ลูกบ้านไอ้สองตัวนี้มันติดสำลักกันทั้งสองตัวเลยเวลากินน้ำอ่ะทั้งเกอร์ทั้งเก้นเลยแน่พาเพลินไปยุ่งกับไส้กรอกเขาเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเถอะ เออพี่เขาสำลักเออ เออไปดมปากพอแล้วพอแล้วพอเหอะเขาก็งับหน้าหรอก <laughs> ดมขนาดนั้น ฮะ ไปพอ ดมขนาดนั้นเดี๋ยวเขาก็งับหน้าเอาหรอกเนาะเกอร์เนาะไอ้หน้าบากไอ้หน้าบากเนี่ยเมื่อไหร่สีมันจะหลุดแม่ขัดตา เออ อ่ะ